โธ่เฮ็ดหยังก่อนนี่นะ <laughs> ฮะ
สบายดีพี่น้องเลือก
พากันเฮ็ดหยังก่อนนี่นะ
สวัสดีป่าลุง
เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ เบิ่งตัวใดมันบ่ด้านเขาก็ใส่คน ตัวใดมันสีงามๆเนี่ยลูกบ่นุ่งก็ใส่คนแล้วนะ ไม่ได้สอน
เสื้อผ้าเด็กเด็กเด็กเด้นี่พี่น้อง
แม่
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยเนาะรวมๆกันอยู่
รวมกันเลยนี่กิกกี้นี่เสือตัวนี้มันก็นุ่งคือนี่ เสื้อแม่นะมา
มาค้นเสื้อผ้า ลูกเพิ่นซักเนาะพี่น้องแล้วก็มาพับไว้ เต็มเลย
เที่ยอะไรนะ
สิให้น้องยอดน้องยิ้มนี่นี่นี่เสือกันยาวนี่ น้องยิ้มน้องยังนี่เด่น สิแยกไว้เขาโลก
ไอ้กินใส่เสือไพ่นะ
เสื้อห้างห้าง งาม คิวยังไม่ใส่เป็นปุ่มใส่นะ
เลือกไว้ตัวใดเป็นของผู้ชายก็สิแยกไว้ลูก
เสื้อผ้า โพดโพ
น้องว่าสุดนี้ ร้านเดียว
ปามาทางนี้อาเนย อาเนยเฮ็ดหยังอันนี้
เห็ดเทะ
อาเนยนั่งขูดเห็ดผู้เดียว
มีขี้ดิน มีขี้ดิน
พ่อเลยที่จะเอามา
มีขี้ดินซะบ่
ร้านยังลายอยู่
แล้วก็เลยขูดตีนเห็ดบ่ ขูดเฮ็ดหยัง ขูดไปให้แม่แกงบ่ ยิ้มนำสิ สบายดีปะลุงก็ยังบ่สบายดีเลย
สวัสดีปะลุง
ยิ้มงามๆนำหน่อยติ อาเนยแพงสาวอยู่บ่
ลงมือไปสับ
แพง
แพงแห้งบ่
แพง
แพงไผ
แล้ว
แพงอัน
ว่ามีอยากได้ยังอีก
แพงสาวนี้ สบายดีพี่น้องเด้อเบิดสกูสคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮากำลัง ลอกตีนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ดอกดินแคบ
อันนี้คือเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอิ้นว่าเห็ดปวกกัน เห็ดปวกปีเนาะ ดอกน้อยๆหนึ่ง แม่เห็ดปวกปีหรือเห็ดปวกขาวดอแม่
บอกกระดอ
เห็ดปวกขาวดอเนี่ยจืดหัวควร เห็ดปวกขาวดอพี่น้องนี่มีแต่ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆดอกน้อยแต่ว่าแกงแซ่บได้พี่น้อง ทำแม่หัวควรเมื่อกี้นี่ฮะว่าเห็ดปวกปีเนาะ โอ้นั่งคัตมาดอีกเอานั่งนั่งนั่งเอาที่สบายใจ ยามใดเนาะสิได้กินคือดอกน้อยแท้ มาเด้อพี่น้องกินเห็ดนำกันเด้อ แกงเห็ดปวกแซ่บๆ เฮาไปหาน่ะบ่ได้พี่น้อง อันนี้เอื้อยไปหาเนาะแม่อาเนยบ่ หรือพ่ออาเนยอามาบ่ พ่ออาเนยอามาบ่ล่ะ
บ่เอามา เอามาตอนนั้น
หายไปถุงเสื้อผ้ามันก็
พ่ออามาแต่หน้าบ่
ไปสองตัว
เอาเทหน้าลงโลก
โอ้ พอเอามาแต่แถวนาลุง
แม่เอาอะไร
เออ อันนี้ลอกตีนเห็ดนี่อันนี้ก็ลอกซอย
โลกอยู่ตุ้น
นี่เด้อนี่เด้อ
มอง
ลอกซอยเด้อ
เอาไว้
เราก็อันนี้สองคน อันทางล่างก็สิตอบแซงเด้อพี่น้องเฮาก็เลยบังไว้เนาะ <laughs> ตอบแซงจักหน่อย กิกกี้แกบุบุคลุกอยู่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนั่นหยังก็มื้ออื่นเขาโรงเรียนเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าเตรียมมันเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วก็เป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นโซเนาะ เตรียมตอนนี้กำลังหาวพี่น้อง หาวแบบว่าเขาเรียนนั่นใหม่ๆเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิอันต่อไปสิมื้อไปมื้อบ่บ่ <laughs> เขาเรียนก็บ่แม่นอยู่บ้านเฮาเองเนาะก็คืออยู่บ้านนาบ่อใหญ่พี่น้อง ก็คืออยู่บ้านใหญ่เลยเนาะ เพราะบ้านเฮาเป็นบ้านน้อย เสียงหยังคือดังแท้พัดลมบ่ หรือเสียงรถโอ้เสียงเขาเจ้าวันสีขาว เรือนตรงกันขามนะพี่น้อง
นั่งนี่
หลานสาวก็คือยิ้มหวานแท้วะ
แค่ปวด
เฮ็ดปวก
แค่ปวดเธอลองเปิด
ยามได้สิแล้วเนี่ยเนย โอ้ตอนนี้น่ะแดดแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ฝนตกไปหื้อสะพานำกับบ่ทัน
ว่าท่านเถอะ
ฝนตกวัน ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง
ต้องบอกแล้ว
คือสิใช้เวลาโดนอยู่ดอกพอเฮ็ดดอกน้อยๆหนึ่ง
ให้ดอกไม้น้อย
ดอกน้อยๆหนึ่งนั่น ออกหลายๆหนึ่งแต่ว่าดอกน้อย
ดอกไม้น้อยปะลุง
อยู่ผ่านอยู่นอก
เอาร้อยนี่
ผ่านลงนะผ่าน
เบิ่ง
เอาปะลุง จะตา นั่นขี้ดิน ขี้ดิน เอาไว้ดอก
เฮ็ดเฮ็ดนะ ไปผ่านไปนอก ผ่านอยู่บางป่า
เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดปวกจ้า เอาผู้ใดอ่ะ เฮาบังปองเอี่ยมไว้เพอปองเอี่ยมเฮ็ดให้แบบตอบแสงแฮง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้เขียวน้อยจะว่าดีแม่ไอ้เขียวน้อย
สบายดีป่าลุงครับผม
เสือสบายดีป้าลุงแน่
เอา
เบิ้งสบายดีป้าลุง เสือก้นหู
มีแต่ลานพี่น้องเอ้ยเต็ม
น้องสาวอาเนย
แม่น
น้องสาวคนเนยน้องสาวคนเนย
แม่กับลูกปะทะกันบ่
คือหอมแต่ว่าบ่เสีย
เฮ็ดยามนี้หอมไหนหอมแล้วก็แกงแล้วก็แซ่บ
นี่หอมตัวแดง หอมตัวสีแดง
<laughs> ก็ได้ว่าหอมเห็ดหอมตัวสีแดงบ่ซะ บ่เชื่อคือหอมแท้
พ่อ พ่อ พ่อไงไงตัวตา
ท้องใหญ่ๆ
อันนี้มาหอมนอกมาด้วยเนยแพงอยู่ป่ะ
เด้อหอมเนาะ
หอมหอมเบิดผู้ด้านเด้หอมหอมแก้มสองขาง
อันนี้สิมาหอมสาวแล้วกันอันนี้แพงสาวน่ะ
หอมปาก จุ๊บปากพ่อ
เอาอีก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 
มันจุ๊บปากน้องกัน
พุ่นน่ะ ได้เบิดอันนี้ มาหอมหอมอันนี้แทนมาหอมอันนี้มา ข้างนี้ หอมอะไร โอ้ยบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยมันสิหอมกันอยู่ <laughs> นี่ก็หอมเป็นแต่นี่ก็ได้
อันนี้ด้วยชอ ทำคนอื่นบ่เป็นเลย
ยังบ่ใหญ่นะเนยเนาะ
อืม
ใหญ่มาตีตีอันเนยอันเนยตีขึ้น
มื้อนี้ฝนสิตกแห้งเด้อ
แม่นทั้งแดดทั้งครึ้มจักอะยังเลยนะ
ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้ว
เป็นตาย้านอะไรสงสัยสิมีลมนำบ่จัก
มันใจยาก หยัดหยัด
ย้านยากเนาะ
หยัดมาลง
บ่ลุงย้านยาก
อยากไป อยากไปเทิง
ยังอันขูดของเก่าแล้วมันปนกันไง
จักโมงได้เด้ไปเบิ่งเนาะ10กว่าโมง
นาง
ตัวเดียวบ้างนะ
โอ้
บ่แห้งบ่
เพิ่งมาเบิ่งเครื่องลูกบ่
นี่นะ
ในรอบหลายปี
หลอกลายปีนะของมาสองบ่
ในรอบหลายปีพี่น้องตั้งแต่ลูกกันกับไปไปมาๆเนาะหากสิมาเบิ่งเครื่องลูกเพิ่นมา บ่จักกางเกงอันใหญ่กางเกงตัวน้อย เสื้อผ้าเต็มอยู่ ได้เท่าไดเข่งเลย
โต โต
เอามาใกล้ๆซาพี่มามาสิมาข้างพี่เออ
บาลีนะ
อันนี้คือซีเมนต์อาหารแรงเลยพี่น้อง
บาลีคิว บาลีคิวคิว บาลีลีคิว
เอาได้ป่ะนี่ได้ รถสิทับหัวแล้ว เอา
ไปตา
เอาเอา
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
เอาเอาบัดนี้เอา
เอาใส่ไง
เอาหยังใส่
เอาไง
ใส่
เอาไง
เอาไปเอามาสีกันบัด
เอาไง
เอาหยังในสาย
พี่เขียว พี่เขียว
น้องแขวงามเนาะ
เอา เปิดเพลง
อยู่กับเด็กๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ไปใช่ ไป
ก็สิเสียงสนั่นในจังหน่อยเนาะจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงรบกวนหลายว่าซั่น เอออันสุเฮาเว้ากันเมื่อวานนี่ว่าสิไปอันนั้นน่ะบ่ได้ไปซำเด้อพี่น้อง
ยังไม่จืดเราก็ไปบ่
เชียร์ เชียร์
นครพนม
ได้
แต่ดีแต่ดี
ว่าสิไปบัด
โอ้
ค่ำมามัน
ดู เย่
วานนี่เนาะแม่ใหญ่จื้นบัดเป็นเมื่อยนะแล้วก็แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ไปบ่ได้พี่น้อง เพิ่นเป็นเมื่อยแฮงเมื่อวานนี่ ตอนค่ำๆหั้นแหละ ก็เลยเปลี่ยนใจเนาะทุกอย่างก็บ่โอเคนะก็เลยเปลี่ยนใจบ่ได้ไปซ้ำ แต่มี FC หลายท่านเพิ่นก็ว่า
เสือ
คิวอย่าไป
เสือ
ไปตามหมอนัดแบบนี้นะอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
คิวไปแล้ว
มี FC เพิ่นว่าไปตามหมอนัดแม่นก็สิไปอยู่หมอนัดอันหมออันอยู่หมกอินเตอร์เพิ่นนัดเนาะวันที่อัน สองอาทิตย์ว่าซั่นซะ ก็คือสิแม่นวันจันทร์พุ่นแหละพี่น้อง วันจันทร์สิมาฮอดนี่แหละเนาะ
เอาใส่ตู้ไว้ให้เราด้วยเสร็จแล้วไง
เพราะว่าเฮาไปก็ จันทร์และอาทิตย์ปลายเลยเด้พี่น้อง
จิกมันบ่นุ่งจังหวะคุณน่ะ18โต สูง
เอาไปยังบ่แล้วนะ
น้อยน้อยลูกน้อยน้อย
น้อย
น้อยน้องกินเค้ก
ตีไปเป่าประตูยังเสือตัวน้อย
ที่ผัว
ๆเขียวเอ้ยแล้วเราบอกเขียว
นี่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยน้อย
ตัวน้อยๆ
เขียว
ปาด
เขียวเอ้
คันแพงเราหอมแก้มอีไว้บาทหนึ่งไว้
ย
พี่น้องบรรยากาศข้างนอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือทางหน้าเฮือนเนาะ แต่ทางนี้บ่มืดครึ้มพี่น้องเอ้ยบ่มืดครึ้มปานใดแต่ทาง นี่พี่น้อง โอ้ทางหน้าทางหลังเฮือนเนาะพี่น้องเนาะมืดครึ้มแล้วก็ฝนสิมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายดี